สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะวันพอดีว่าวันนี้อ้อนมีวิธีทำที่เก็บปิ๊กกีตาร์นะคะ มาแชร์ความรู้ให้ดูนะคะ ว่าทำยังไงค่ะ ที่เก็บปิ๊กกีตาร์เนี่ยจะมีขนาดเล็กแค่นี้เองค่ะแล้วก็วิธีทำก็ง่ายมากๆเลย ก็เลยเอาวิธีทำที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมาแชร์ให้ดูนะคะว่าทำยังไง ส่วนใครที่สนใจนะคะที่อยากได้ไฟล์นะคะ ก็สามารถทักสอบถามได้ในเพจ AutoSewing by Aon ค่ะ หรือว่าใครนะคะที่ต้องการที่จะทำชิ้นงานสำเร็จนะคะ ก็สามารถทักสั่งได้ที่เพจ AutoSewing by Aon ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ อุปกรณ์นะคะก็มีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง หนังเทียมนะคะ อ้อนใช้ที่ความหนา หนึ่งมิลลิเมตรค่ะ หมุดตอกนะคะ ความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางที่ ห้า มิลค่ะ แล้วก็ ตัวห่วงคอหมานี้นะคะ ขนาดเล็กค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็น ตัวห่วงพวงกุญแจวงกลมแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เอาละค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เมื่อเปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ มีอยู่สอง layer ด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นการปักเริ่มแรกแล้วก็การปักประกบค่ะ ให้ ขึงกระดาษรองปักแบบตัดนะคะ เข้าไปในสะดึงแล้วก็วางตัวหนังด้านถูกนะคะ เข้าไปในสะดึงค่ะ จากนั้นให้กอด้ายล่างให้เป็นสีเดียวกันกับด้ายบนนะคะ กดปักครั้งแรกนะคะ จะเป็นการกดปักเพื่อ บอกขอบเขตนะคะของชิ้นงานค่ะ แล้วก็บอกตำแหน่งของการตัดชิ้นช่องด้านหน้านะคะ อันนี้คือเขากำลังปักชิ้นที่เป็นโครงสร้างของตัวกีตาร์ค่ะ
Save my love when I fall. Baby, I'm stuck with a halfway heart. Slip away if I come too far. Pick me up when I'm in pieces.
พอเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะปักบอกตำแหน่งของ การวาง ตัวชิ้นช่องที่จะเป็นช่องด้านหน้าสำหรับใส่ปิ๊กกีตาร์ค่ะ ว่าให้วางตรงระนาบนี้นะ
Slip away if I come too far. Pick me up when I'm in pieces. Oh, that halfway
และตอนนี้นะคะ เขากำลังทำการปักชิ้นช่องด้านหน้าให้เราค่ะ
Halfway heart. Send a little love, I'll make it back.
และเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นสำหรับการปักตกแต่งช่องด้านหน้าเฉยๆนะคะ พอปักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาชิ้นช่องเนี่ยด้านหน้าเนี่ยตัดออกมานะคะ ตัดให้ตรงกับขอบด้านนอกเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมาวางไว้ตรงตำแหน่งที่เป็นกีตาร์ค่ะ ตัดชิ้นช่องออกมาแบบนี้นะคะ ในขณะที่ตัวของชิ้นงานกีตาร์เนี่ยยังอยู่ในสะดึงนะคะ ห้ามถอดสะดึงออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแปะไว้แบบนี้ค่ะ ใช้สกอตเทปนะคะ ยึดไว้นะคะ ก่อนที่เราจะนำเข้าสู่จักรปักค่ะ กดปักครั้งสุดท้ายนะคะ มันจะเป็นการปักเพื่อประกบค่ะ ให้บวกฝีเข็มไปหนึ่งฝีเข็มก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการเลื่อนของหนังที่เราจะไปสอดด้านใต้สะดึงค่ะ ให้หาหนังอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาสอดใต้สะดึงค่ะ ประกบด้านผิดกับด้านผิดของตัวหนังเข้าหากันนะคะ ดูว่าครอบคลุมกับพื้นที่ด้านบนสะดึงแล้วหรือยังนะคะ พอกดปักครั้งสุดท้ายเขาก็จะทำการปักประกบทั้งชิ้นด้านล่าง ชิ้นด้านบนสะดึงให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ ง่ายมากๆเลย
Pick me up when I'm in pieces. Oh, that halfway heart of mine is a rolling stone. Make me roll right home. Halfway heart.
เอาละค่ะ ก็ปักประกบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวชิ้นงานเนี่ยออกมาตัดนะคะ ให้ตรงตะเข็บเหลือเพียงแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลค่ะ โดยรอบนะคะ พอตัดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการพับนะคะ เพื่อจะใส่ตัวห่วงหรือว่าตัวคอหมาก็ได้นะคะ ห่วงพวงกุญแจหรือว่าคอหมาก็ได้ค่ะ แล้วก็จะตอกหมุดค่ะ อันนี้อ้อนใช้ห่วงคอหมานะคะ อ้อนจะก็จะสอดเข้าไปตรงส่วนบนของกีตาร์แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการเจาะนะคะ เพื่อตอกหมุดค่ะ เราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการเจาะนะคะ เจาะให้ทะลุไปอีกด้านเลยค่ะ พอเจาะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ตัวหมุดเข้าไปค่ะ นำตัวหมุดมาหนึ่งคู่นะคะ จะประกอบด้วยตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะคะ จากนั้นเราก็จะสอดตัวผู้เนี่ยไปด้านบนนะคะ แล้วก็นำตัวเมียเนี่ยมาสอบรับเข้าไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะตอกเพื่อย้ำตะเข็บนะคะ อ่า พอใส่กันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีตัวรองเพื่อตอกหมุดเข้าหากันนะคะ เราจะใช้ที่ตอกเพื่อย้ำตัวหมุดเข้าหากันนะคะ คือตัวเนี้ย เพื่อทำการตอกให้หมุดตัวผู้กับตัวเมียค่ะ เขาประกบเข้าหากันค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ควรจะตอกแบบเบาๆนิดนึงนะคะ เพราะหมุดอาจจะบุบขึ้นบุบก็ได้นะคะ
Lost again, going back around.
อ่าค่ะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
Dreaming of a time when I get things right. Lost in the shadows of a million stars. Shouldn't they enlighten my near and far?
วิ ธีใส่นะคะ
Shouldn't they at all just tell me where you are?
ก็ จะใส่เข้าไปแบบนี้ เอาล่ะ ก็
Send a prayer if I'm out of luck.
เสร็จแล้วนะคะ ชิ้นงานที่ได้ก็จะเป็นลักษณะเล็กๆแบบนี้เห็นไหมแค่
Send a little love and I make it
นิ้ว ความยาวแค่นิ้วหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
Send me a letter and a bottle of wine,
ก็จะป้องกันปิ๊กกีตาร์หายนะคะ หรือว่าใครที่อยากทำเพื่อไปเป็นของขวัญของที่ระลึกก็สามารถสั่งทำได้ค่ะ
telling me I will be fine.
หรือว่าจะ
Baby, I'm stuck
ซื้อไฟล์ไปเพื่อนำไปทำเองก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ
with a halfway heart.
สำหรับวันนี้วิธีทำหวังว่าเพื่อนๆจะ
Slip away if I come too far.
เข้าใจนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงขั้นตอนไหนนะคะ ก็สามารถทักสอบถามในเพจ AutoSewing by Aon หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ อ้อนก็จะเข้ามาตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วิธีทำ
Home.
ปิ๊กกีตาร์ตัวนี้ที่เก็บปิ๊กกีตาร์ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อ้อนขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้อ้อนหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Halfway heart.
บ๊ายบาย
Sing to me if I lose my voice.